สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เวลา สองทุ่มสามสิบห้า นาทีแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เข้าโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก อังกฤษ เฉพาะคู่ลิเวอร์พูลเฉพาะทีมลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่จะบอกว่า ห้า นัดล่าสุดเจอทีมอะไรบ้างนะครับผม เป็นถึงตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นทีมคู่ที่ลุ้นแชมป์กัน ได้อย่าง สูสีณขณะนี้แล้วนะฮะ แต่ถ้าหากว่ามีทีมไหนที่เบียดขึ้นมาอย่างเช่นเชลซีอาร์เซนอล เดี๋ยวจะเพิ่มเติมอีกทีก็ ก็ว่ากันในคลิปต่อไปครับตอนนี้เนี่ย เอามาเปรียบเทียบกันก่อนครับระหว่างลิเวอร์พูลแล้วก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ว่าใครมีโอกาสมากกว่าครับ โดยจะพยากรณ์ห้า ห้านัด ต่อจากนี้ไปอะครับ เออจนถึงนัดที่สิบสี่นะครับก่อนจะเข้าถึง เอ่อ Boxing Day นะครับเพราะ Boxing Day เนี่ยจะเป็นช่วงปีใหม่ครับเดี๋ยวก็ไล่ไปอีกทีละห้า ห้านัดห้าแมตช์ห้าแมตช์ต่อไปครับ ว่าใครจะได้เปรียบ ในเชิงคะแนนใครจะทำแต้มได้ ได้มากกว่ากันนะครับ มาดูห้านัดนะครับอ่าห้านัดหลังจากนี้ไปเนี่ย ใครเจอ ใครจะหนักใครจะเบานะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยแมตช์แรกเนี่ยจะเบาหน่อยครับถึงแม้ว่าจะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน คาดว่าลิเวอร์พูลน่าจะเก็บสามแต้มได้นะน่าน่าสกอร์น่าจะมานะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยหนักหน่อยนะครับ ไปเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่ว่าจะได้เปรียบตรงที่ว่าเล่นในบ้านนะครับสเปอร์ในฟอร์มฟอร์มหลังๆก็แกว่งไปแกว่งมาเหมือนลูกตุ้มนะครับ เดี๋ยวซ้ายทีขวาทีอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายก็คือ ต้องมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป็นงานหนักของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่า ลูกตุ้มของสเปอร์อาจจะ เหวี่ยงเข้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้จังๆอาจจะเก็บแต้มออกไปได้ก็ได้นะครับไม่แน่ใจ นะครับแอดมินคาดว่าน่าจะเสมอกันได้นะครับในแมตช์นี้เดาว่านะครับลิเวอร์พูลน่าเก็บสามแต้มได้ในแมตช์แรกแล้วก็แมนซี น่าจะเสมอกับสเปอร์ไปนะครับแบบสุดมันนะครับ อ่านัดต่อไปนัดที่ที่ที่สิบสามนะครับ นัดที่สิบสาม จะตรงกับวันอาทิตย์ที่หนึ่ง ธันวาคมนะครับ เนี่ยแหละครับ อันเนี้ยก็คือ ถูกถูกโฟกัสถูกไฮไลท์ถูกต้องเลยครับลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไม่ต้องไปว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบกันเลยครับมาว่ากันเลยครับลิเวอร์พูลจะได้เปรียบตรงที่เตะในแอนฟิลด์นะครับ ส่วนแมนซี่เนี่ย ต้องไปดูฟอร์มเขาก่อนนะครับ ฟอร์มแกว่งไปแกว่งมาหรือเปล่านะครับเอาดีไม่ดีไปแพ้ไบรตันอย่างเงี้ยมันก็ จะให้ว่าอย่างไรล่ะเออมาเจอลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์นะครับ แอดมินเดาว่าน่าจะมีแต้มกันทั้งสองฝั่งนะครับให้เสมอนะครับให้เสมอ เพราะว่าแข็งแกร่งทั้งคู่ว่างั้นแข็งแกร่งทั้งคู่ แต่มีแวบๆนะครับแวบๆมาว่าเอ้ยฟานไดเจ็บว่าอะไรมาเนี้ย อ่ะฟานไดเจ็บก็มีพี่โจอยู่เว้ยโจโกเมสอยู่ ก็ว่ากันไปนะครับส่วนแมนซี่เนี่ยเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ นัดต่อไปคือนัดที่สิบสี่ครับนัดที่สิบสี่ ก็เป็นนัดที่สามของของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลนะครับจะออกไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับ แหมงานหนักนะครับแต่แอดมินคิดว่าน่าจะมีชัยครับลิเวอร์พูลน่าจะเก็บชัยชนะออกมาได้เช่นเดิมนะครับ ตามสถิติและลิเวอร์พูลน่าจะทำได้อย่างนั้น มาหันมาดูหันมาดูฝั่งเรือใบนะครับ ตีสองครึ่งเช่นกันนะครับของวันพฤหัสที่ห้า ของวันพฤหัสที่ห้า ธันวาคมนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ ตอนแรกๆนะครับดูแบบเผินๆก็โอ้สบายสบายแมนซิไม่ไม่ไม่น่าจะสบายนะครับแอดมินคิดว่านะครับฟอเรสต์น่า คือเดาว่าแมนซีน่าจะเก็บสามแต้มได้แบบยากๆนะครับ เออ แต่นัดที่สามของ ของการพยากรณ์นี้ น่าจะมีชัยทั้งคู่นะครับอ่าลิเวอร์พูลก็น่าจะเก็บชัยชนะจากถิ่นนิวคาสเซิลได้แล้วก็แมนซีน่าจะ ป้อนชัยชนะ ให้กับตัวเองได้ในนัดนอตติงแฮมฟอเรสต์มาเยือนมาดูนัดที่สี่นะครับนัดที่สิบห้านะครับของฤดูกาล ศึก เมอร์ซีไซด์นะครับดาร์บี้แมตช์เมอร์ซีไซด์เอเวอร์ตันต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลนะครับชั่วโมงนี้ ศึกนี้ น่าจะ น่าจะลดความแข็งแกร่งไปนะครับเอเวอร์ตัน น่าจะลดความแข็งแกร่งไปน่าจะไม่สามารถที่จะ เอาชนะลิเวอร์พูลได้หรือเสมอลิเวอร์พูลได้นะครับลิเวอร์พูลน่าจะเก็บสามแต้มไปได้ที่ถิ่นกูดิสันพาร์คได้นะครับ เดาว่าลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มได้ครับในนัดที่สิบห้า ส่วน แมนซี่นะครับไปเยือนคริสตัลพาเลสนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแมนซี่น่าจะเก็บแต้มได้นะครับอืมก็มีชัยกันทั้งสองสองทีมนะครับแอดมินเดาว่านะครับ อ่านัดที่ห้านะครับของทั้งคู่ ลิเวอร์พูลน่าจะเก็บ น่าจะเก็บแต้มจากฟูลแลมได้ในการมาเยือนของนัดที่สิบหกนะครับ ส่วนแมนซี่นะครับทำดาร์บี้แมตช์ กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอ่อแอดมินไม่ไม่ทราบครับว่ารูเบนอาบริมถึงถึงตอนนั้นแล้วจะจะเป็นอย่างไร เดาว่าแมนซีน่าจะเก็บแต้มได้นะครับ ดังนั้น จะมีผลต่างอยู่ที่นัดแรกนะครับแมนซีน่าน่าจะ ทิ้งแต้มจากสเปอร์ไปครับน่าจะเสมอ แล้วก็ลิเวอร์พูลในนั้นน่าจะเก็บสามแต้มจากเซาท์แฮมป์ตันได้ในนัดที่สิบสองนะครับ ก็เดาว่า ในนัดที่สิบสามเนี่ยจะไปเสมอ จะไปเสมอกันนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซี คาดว่า ห้า นัดแรกในการพยากรณ์นี้ลิเวอร์พูลน่าจะได้เปรียบอยู่ประมาณสามแต้มนะครับติดตามรับชมนะครับ ดังนั้นลิเวอร์พูลจะทำแต้มห่าง แมนซีอีกสามแต้มลองดูก็แล้วกันนะครับว่าการพยากรณ์นี้จะถูกหรือเปล่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ในการวิจารณญาณการรับชมต่อไปนะครับอ่ะ ใครอยากใครใครรักหงแดงก็เชียร์หงแดงนะครับใครรักแมนซีก็ เชียร์แมนซีต่อไปนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนจะจะมาเรื่อยๆนะครับในลักษณะนี้ The Run In อย่างเงี้ยจะมาเรื่อยๆนะครับอ่าจะมาเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ หากเชลซีทำแต้มขึ้นมาอีกสักสักหน่อยหนึ่งอ่ะแอดมินก็จะเอามาใส่ เป็นเป็นทีมที่สามนะครับเอามาเปรียบเทียบกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจบฤดูกาลเนาะ อ่ะสนุกไปด้วยกันก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ